เดี๋ยวเราจะให้พ่อดูอันนี้ เออที่เขาทำให้อะ
เหมือนไหมพ่อ
เหมือนไหม
อืม อืม
ชอบไหม
อืม
เอ็มเอารูปที่ปู่อุ้มเอ็มนั่นแหละไปให้
อ่า
บอกว่าให้ทำรูปที่พ่อรับปริญญาให้ให้อยู่คู่กับพ่อในวันรับปริญญาหน่อย
เป็น เอ ไอ ใช่ไหม
ใช่
ชอบไหมครับ
อืม
เดี๋ยวเราจะให้พ่อดูอันนี้
อื
เออที่
ม
เราจะให้พ่อดูอันนี้ที่ทุกคนตั้งใจทำมาให้พ่อเอ็มอะไป เอ็มไปให้เพจหนึ่งใน Facebook ทำอันนี้ให้พ่อหน่อย เขาเก่งเรื่องการตัดต่อ บอกว่าทำอันนี้ให้เป็นความทรงจำให้พ่อหน่อย อันนี้คือสิ่งที่เขาทำให้อะ
เหมือนไหมพ่อ
เหมือนไหม
อืม อืม
รูปนี้สวยมากเลย
เขาเขาทำยังไงลูก
เขาใช้เขาใช้คน
อันนี้พ่ออันนี้อันปู่ใช่ไหม
อันปูอ่ะอ่ะพ่อเลื่อนดูมีหลายรูป ชอบไหม
อืม
เอ็มเอารูปที่ปู่อุ้มเอ็มนั่นแหละไปให้
อ่า
บอกว่าให้ทำรูปที่พ่อรับปริญญาให้ให้อยู่คู่กับพ่อในวันรับปริญญาหน่อย
เป็น เอ ไอ ใช่ไหม
ใช่
ชอบไหมครับ
อืมโอเค ก็ใจทำนะ